กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ไม่วันวันนี้ผมไม่ได้จะมา cast เกมนะครับ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษคือวันแม่แห่งชาติเองครับ ของพระราชินีนาถนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาแม่มาด้วยนะครับ ก็เพราะตอนนี้แม่ก็ไปหาหมอตาเพราะไม่รู้ว่าตาของแม่เป็นอะไรแต่ว่าจะมีฝุ่นเข้าตาตาแดงก็มีอะไรมาเกาะที่เยื่อตาครับ ก็ต้องไปหาหมอ แล้วถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ได้มา cast เกมก็จะแบบขออวยพรให้แม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขแล้วก็รวยๆนะครับ มีอายุยืนนาน สิ่งสิ่งที่ผมทำไงไม่ดีให้แม่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ ก็นะครับคือ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปไหว้แม่หรือทำการเป็นแม่นะครับเกิดการทำทำการเป็นแม่เลยนะครับ ให้ให้แม่ให้แม่เขามีความสุขนะครับ เขียนแบบดีๆนะครับ อย่าแบบไม่ดีนะครับ ครับงั้นผมขอกล่าวแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อฉากไปดูการเป็นแม่กันนะครับ นี่นะครับเป็นการเป็นแม่ของผมนั่นเองครับ ที่เรียนอยู่ก็ทำมาส่วนผมอยู่ชั้นป ห้า นะครับ จริงๆก็อยู่ชั้นเดียวกับนายแม่เลยครับ อยู่ชั้นป ห้า นะครับข้างในก็จะเป็นรูปซออาร์ตไทยหลายๆอย่างครับ ผมก็ขี้เกียจด้วยกันนะครับเดี๋ยวจริงๆว่าผมจะกลับว่าจะสอนทำการแม่เนี่ยแต่คือไม่ว่างต้องไปหาหมอด้วยกันนะ ตามแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็นะครับ คือแม่ไปโรงพยาบาลก่อน ผมอยู่ทำกันบ้านที่บ้านนะครับ